ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเราทีมงานวรเชษฐ์นะครับผม หน้างานดีดย้ายเปลี่ยนเสานะครับผม ตอนย้ายไม่ได้ถ่ายนะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนเสากำลังเสร็จแล้วครับผม ฝนก็ตกนะครับผม วันนี้เป็นวันที่สามนะครับผม ทำงานไม่ได้เต็มที่นะครับผมฝนตก เก้าต้นครับผมเอ้ย เก้าต้นเออด้านหน้าสองต้นไม่ใส่นะครับผมด้านหน้าเอาออก หน้างานหลังนี้อยู่ที่อำเภอสุวรรณนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เปลี่ยนเสาเหลือแค่สองต้นนะครับผม วันนี้บ่ายๆก็ได้จะได้กลับบ้านนะครับผม สนใจติดต่องานนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ รับงานทั่วไทย จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับผมจะเป็นโบสถ์ศาลานะครับผม จะเป็นเมมนะครับผม ดีดรับหมดนะครับผม หลังนี้ย้ายมาจากถนนนะครับ เหลือไว้แค่นี้นะครับผมเป็นบ้านในเมืองนะครับผม จัดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ฝนตกสองวันนะครับผมติดๆทำงานไม่ได้เต็มที่ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดนะครับผมตามเบอร์โทรเลยนะครับ รับงานทั่วไทยราคากันเองครับผม เดี๋ยวติดตามชมตอนส่งงานเลยนะ ก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับผม ดีดเปลี่ยนเสา ดีดย้ายเปลี่ยนเสาเก้าต้นนะครับผมดีดย้ายมาตรงนู้นนะครับ ริมถนนเลยนะครับผม ดีดย้ายมาจัดให้ได้พื้นที่ บ้านนะครับผม เป็นบ้านในเมืองนะครับผมเลยจัดได้ได้พื้นที่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมถมหลุม เก็บเสาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สนใจติดต่องานได้ครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับ หรือจะเป็นโบสถ์ตึกศาลานะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเบอร์จะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ตรงกันยิบเลยนะครับ จัดใหม่นะครับผมระดับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ